สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำคณะมนุษยศาสตร์และสัง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามา ดู อาคารเรียนของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องสโมของคณะมนุษย์ ค่ะ นี่นะคะก็เป็นอาคารเรียนที่สามของคณะมนุษย์ค่ะ
นี่ก็จะเป็นอาคารสี่นะคะ เป็นอาคารของคณะครูอาจารย์ของคณะมนุษยศาสตร์นะคะ แล้วก็จะแบ่งออกเป็นตึกสี่ทับสองไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คืออาคารสี่ทับสองค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะร่มรื่นมากเลย
เอาวันนี้ก็ตัวทิ้มตัว ค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจจะเรียนคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะคะ ก็สามารถมาสมัครได้ที่นี่นะคะที่